สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าลึกลับในมหาวิทยาลัยศิลปากร พระราชวังสนามจันทร์ พอดแคสต์นี้เป็นเรื่องเล่าที่ได้รับการมอบหมายในรายวิชา SU หนึ่งศูนย์สอง ศิลปากรสร้างสรรค์ อาจารย์ผู้สอน ดอกเตอร์ประพันธ์ศักดิ์ ตวงสุวรรณ เล่าเรื่องลึกลับโดย นางสาวการธิดาเสือเปรม หกเจ็ดศูนย์ เก้าหนึ่งศูนย์ สองหนึ่งสี่ และนางสาวกรวลัยใบบัว หกเจ็ดศูนย์ เก้าหนึ่งศูนย์ เจ็ดสี่สาม จากคณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีอุตสาหกรรม เรื่องนี้มีชื่อว่า เสียงกระซิบที่ทับแก้วหนึ่ง เรื่องเกิดขึ้นที่มหาวิทยาลัยศิลปากร วิทยาเขตพระราชวังสนามจันทร์ จังหวัดนครปฐม เรื่องเกิดขึ้นที่หอทับแก้วหนึ่ง เล่าโดยศิษย์เก่า คุณการชัย เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หอทับแก้วหนึ่ง ช่วงเวลาบ่ายๆ ก็จะเป็นการเลิกเรียนเร็วกว่าปกติจากทุกวัน ก็จะกลับมาที่หอทับแก้วหนึ่ง ระหว่างนั้นเองหอเงียบมากๆ เพราะเพื่อนคนอื่นไปเรียนกันหมด เรารู้สึกง่วงมาก ก็เลยนอนเล่นไป แล้วเผลอหลับ รู้สึกว่าหลับไปนานมาก เวลาผ่านไปจนตกเย็นโพล้เพล้ ประมาณหกโมงเย็น ฟ้ามืดแล้ว ก็ได้ยินเสียงเพื่อนๆกลับมาที่ห้อง แต่เราก็ยังไม่ตื่น ยังนอนต่อไปสักพัก ไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปกี่โมง ปกติแล้วตอนเย็นจะกลับมาที่ห้อง เพื่อนๆก็จะมาชวนไปกินข้าวนอกมหาวิทยาลัย แต่เราหลับเพื่อนเลยไม่ได้ปลุก สักพักก็ได้ยินเสียงผู้หญิงกลุ่มหนึ่งคุยกันอยู่ห่างๆ ย้ำนะคะ หอทับแก้วหนึ่ง เป็นหอพักชาย แล้วเสียงนั้นก็เข้ามาใกล้เรื่อยๆ เป็นเสียงหัวเราะเล่นกัน แล้วก็มีเสียงพูดกันว่า ปลุกไหมปลุกไหม เธอก็ปลุกสิ เถียงกันอยู่สักพักหนึ่ง แล้วก็มีเสียงผู้หญิงมากระซิบใกล้ๆว่า ตื่น ตื่นได้แล้ว เพื่อนไม่อยู่แล้ว ตื่นตื่น ไปกินข้าวกันหมดแล้ว แล้วก็มีเสียงหัวเราะพูดคุยกันของผู้หญิงกลุ่มนั้น หลังจากนั้นเราก็ได้สะดุ้งตื่นขึ้นมา ปรากฏว่ามืดแล้ว เป็นเวลาประมาณหนึ่งทุ่ม หอพักเงียบมากๆ ไม่มีเพื่อนอยู่ในห้องเลย คงจะออกไปกินข้าวกันหมด โดยสรุปแล้ว เสียงนั้นแค่จะมาเตือนว่าถึงเวลากินข้าวแล้วก็เท่านั้นเอง ข้อสรุป เพื่อนชวนไปกินข้าวก็ไปกินเถอะนะคะ อย่าอยู่หอในคนเดียวในเวลาแบบนี้เลยค่ะ ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้แล้ว แปลว่าคุณได้ฟังพอดแคสต์ของเราจนจบ ขออวยพรให้ผู้ฟังพอดแคสต์นี้ สมหวังในสิ่งที่ตั้งใจไว้ทุกประการ ขอบคุณค่ะ